ไม่ถึง อีกดอกนึง
รอเลยรอเลย
ยัง มาแรงๆลูก
โอ้ไม่ไม่มา
เฮ้ยโอ้โหจะถึงแล้ว
อ่ะ
ต้องคืออะไรนะ
record แล้วจ้ะ
เอาเข้าบอกใกล้นิดนึง หนูหนูต้องหลอกนี่เลย
ไปแล้วเนาะ
นี่นี่นี่ตรง
ทำไปแล้ว
ทำไปแล้วไม่ได้แล้ว
นี้นะ ได้ไหมกิ๊บ
หมดไปแล้ว
กิ๊บบอกได้แล้ว นี่เราถอย
ก็น่าอ่านบทไปเป็นแบบตั้งใจนิดนึง
เป็นวีแกนด้วยแก
เออ
ไม่ต้องพูดเดินพ้นกฎอย่างมาก
น่ากลัว เรื่องเชื่อสิผมว่างานเนี้ย
ซึ่งจริงๆก็อ่านจริงนั่นแหละขยันแหละจริงๆ
แล้วคุณจะทำไงต่อดีคะ
ผมว่า
คุณนี่ก็ทำอะไร อะไรพี่ฝนก็ถ่ายไปแล้ว อะไรเป็นไร
ดูดิดูข้างหลังดิดูข้างหลังดิ